ถ้าพี่พงษ์รู้สึกผิด พี่พงษ์ก็ไปขอโทษเขาสิครับผมเองก็เชื่อว่าคุณเมย์เขาไม่ได้โกรธเกลียดอะไรพี่นะไม่งั้นเขาไม่เสียใจเรื่องพี่ขนาดนี้หรอกครับ
ฉันทำไม่ได้
ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะพี่ ก็ถ้าพี่ชอบคุณเมย์พี่ก็ไปขอโทษเขามันยากตรงไหนผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
ฉันทำไม่ได้เพราะ ฉันไม่ได้ชอบเขา ที่ทำทั้งหมดเพราะว่าฉันเป็นห่วงแก ถึงทำลงไปแบบนั้น
สรุปว่าพี่ทำร้ายคุณเมย์เพราะผมใช่ไหมครับ ตอนแรกอะผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณเมย์เลยนะครับ แต่พอได้ยินแบบนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ
แกหมายความว่ายังไง
หน้าที่ของผม คือการดูแลคนป่วย ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ พี่พงษ์ทำร้ายคุณเมย์หนักขนาดนี้ พี่พงษ์คิดว่าผม จะทำยังไงกับคุณเมย์ล่ะครับ